เมื่อเร็วๆนี้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการฉีดวัคซีนให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา 33 ณ จังหวัดชลบุรี โดยมีนายสุรชัยชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมร่วมตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่ารัฐบาลมีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนและคำนึงถึงการให้ความช่วยเหลือประชาชนเป็นสำคัญ โดยในวันนี้ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ทั้งในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มารับการฉีดวัคซีนเข็ม 3 ส่วนของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องที่ได้ช่วยกันทำงานอย่างเต็มความสามารถในการให้บริการฉีดวัคซีนเข็มบูสเตอร์มาตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา
วันนี้มาตั้งใจที่จะมาให้กำลังใจพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเราบอกแล้วครับว่านโยบายรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานพี่น้องประชาชนคนไทยได้รับวัคซีนให้ทั่วถึงเร็วที่สุด ซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าโรคโควิด -19 ยังไม่ได้หมดไปจากโลกนี้ เราเองต้องอยู่ให้ได้ แต่อยู่ได้โดยวิธีไหนก็คือให้ได้รับภูมิคุ้มกันให้เร็วที่สุด จริงๆ วันนี้เป็นการเปิดคิกออฟเข็ม 3 ได้ประมาณแต่วันที่ 17 แล้วครับ วันนี้เรามีโอกาสมีเวลาที่จะพอที่จะมาตรวจราชการก็แวะมาให้กำลังใจพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนั้นมีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่ารัฐบาลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ดูแลพี่น้องทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับ บริษัทห้างร้านที่เป็นธุรกิจที่อยู่ในระบบประกันสังคมม.33 สามารถลงทะเบียนผ่านระบบ e-service นะครับ โดยฝ่ายบุคคลประสานกับทางประกันสังคมจังหวัดประกันสังคมเขตได้ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเราเองวันนี้เราเปิดไปแล้วประมาณที่กทม 20 จุด ต่างจังหวัดอีก 13 จังหวัด 14 จังหวัด และเราก็จะเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เราพยายามดูโฟกัสไปที่จังหวัดที่มีพี่น้องผู้ใช้แรงงานเยอะไล่จากมากไปหาน้อยอยู่นะครับ ส่วนจังหวัดน้อยๆจังหวัดที่มีพี่น้องผู้ใช้แรงงานจำนวนไม่เยอะ เราก็จะนำวัคซีนไปร่วมกับสาธารณสุข พื้นที่ไหนที่มีพี่น้องผู้ใช้แรงงานเยอะ เรามีความจำเป็นที่ต้องมาใช้ขอความอนุเคราะห์เจ้าของสถานที่แบบนี้ เพราะถ้างั้นเราไปรวมปนกับทางสาธารณสุขก็จะทำให้รอคิวนานในส่วนนี้นะครับ
ด้านนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเผยต่อว่าตามที่ได้สำรวจความประสงค์ของผู้ประกันตนมาตรา 33 เพื่อฉีดวัคซีนเข็ม 3 โดยประสานนายจ้างฝ่ายบุคคล HR ให้ลงทะเบียนผ่านระบบ e-service พบว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีความต้องการเข้าร่วมมากกว่า 1,500,000 คน และต่างจังหวัดมากถึง 850,000 คน ในส่วนของจังหวัดชลบุรีได้จัดศูนย์ฉีดจำนวน 2 จุดได้แก่เซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีและศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาซึ่งมีศักยภาพในการฉีดวัคซีนรวมทั้ง 2 จุดให้บริการได้ถึงวันละ 3,000 คน
วันนี้นะคะมาฉีดไฟเซอร์นะคะเป็นเข็มที่ 3 แล้วอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เราจะได้ป้องกันโควิดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ การบริการที่นี่ก็คือดีมากค่ะ ขั้นตอนการทำงานก็คือดีหมดรวดเร็วทันใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณจริงๆค่ะที่จัดสรรวัคซีนให้เราได้รวดเร็วทันใจอย่างเงี้ยด้วยค่ะ อยากจะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ทั้งนี้ศูนย์ฉีดวัคซีนประกันสังคมได้เริ่มให้บริการฉีดวัคซีนแล้วในหลายพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2565 เป็นต้นมา โดยจะหยุดให้บริการวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ผู้ประกันตนที่มีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สายด่วน 1506 กด 6 และกด 7 ในเวลา 8 น.ถึง 18 น.ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ